โอเคโอเค โอเคโอเคนะตาชมวย อยากเป็นนาจาจัง เอาละครับและรอบนี้เนี่ยพวกเราก็ยังอยู่กับโลที่ยอดฮิตที่สุดอยู่นะครับนั่นก็คือลูก เหลือนั่นเองผมถ่ายรูปแบบติดทุกคนเลยนะครับตอนนี้ เอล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  อืมอืม อืมอืม อืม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  เอ๊ะ เราไปทำ quest กังรูนะจ๊ะ quest เนี่ยห้องนี้ตัง ตังเลย คือขนาดทางผมไป เฮ้ยหยุด ฮะ ก็อะไรขึ้น มีศพ
อืม
อืม
มีพิรุธแปลก
ใครครับ
ผู้ใดครับ
ใคร
ผม
ใครมีบรูซ
ๆคือจะบอกว่าตอนแรกอะผมอะวิ่งตาม แป้งมาตลอดทั้งวันเลยอะ
ครับ
ทั้งวันเลยนะ
ครับผม
ใช่แล้วอยู่ดีๆผมก็เลยไปทำ quest ตรงพื้นที่มีรอยตีนไดโนเสาร์
ครับ
มังกรเพ
เออเออแล้วผมก็เลย ทำเสร็จผมก็เลยวิ่งกลับมาเพื่อจะไปดูว่าแป้งอยู่ไหนผมจะได้วิ่งตามเขาต่อ
อืม
อืม
แต่ทว่าผมดันเจอศพ
อืม
พี่อิ๋วครับ
อืม
ที่อยู่มาแทนแป้งเหรอ?
มองไดอยู่มองได
อืมอยู่
เออ
ผมบอกเลยว่าตรงช็อตที่ผิวตายเมื่อกี้เนี่ย
ใกล้
เขาคือองครักษ์ของผมเองครับ
เฮ้ย
อื
ๆอื
ม
ม
เอ้ย
ผมคือพระราชาและ
แสดงว่า
มีคนคิดจะปองร้ายผมคิดจะฆ่าผม
ทัชชี่ เดินเข้าไปใกล้แป้งหรือเปล่า
เดี๋ยว
งั้นก็
ทัชชี่เดินเข้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือทัชชี่นั่นเอง
ใกล้แป้งเปล่าไม่เข้าเหรอ?
ผมมาทำ quest เก็บตีนมังกรอยู่
อื
อ๋อ
โอเค
แล้วคุณบวชใครเนี่ยพี่ไม้
ม
<laughs>
เดี๋ยวนะคุณ
อะไร ถามทำไมวะ
เสียงหัวเราะของคุณแปลกๆนะคุณไม้
คุณอย่าเพิ่ง
เขาไม่บอก
คุณอย่าเพิ่งบวชผมนะ
แล้ว มีใครเข้าใกล้ NASA หรือเปล่า?
ให้ผมได้เดินต่อ
เออมีคนมีคนเข้า
เมื่อกี้คนที่อยู่
สักสอง
ใกล้พี่แป้งหรือ
ใกล้
ตา
เปล่า
ผมจะมีพี่โซขาวสะอาดที่อยู่ใกล้ผม แล้วก็จะมีโอป้าทัชชี่ที่อยู่ใกล้ผม
แสดงว่าตอนนี้พี่แป้งเหลือองคาแค่คนเดียวเหรอ
และพี่อิ๋ว ตอนนี้ผมเพิ่งให้องครักษ์มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
อุ้ยเหลือ
อืม
โอเค
องครักษ์ตายเลย
ผมกำลังจะกระจายให้องครักษ์อีกหนึ่งคนแต่
อะไรวะเนี่ย
มัน มันโดนฆ่าซะก่อนองครักษ์ที่รักของฉันน่ะ
ใคร อ๋อ
อุ๊ย
ไม่โดนอ่ารอด แต่เมื่อกี้มีฆาตกรโหวตผมสองคนนะผมจำได้
อย่างโหดอะ คือแป๊บแป๊บแป๊บเดียวคือฆาตกรคือแบบปาดอะ หู โอ้โห ฆาตกร เออ เออเออ เออ โอ้โหเข้มแข็งแรงอะเข้มแข็ง นั่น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  เฮ้ยมาดิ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 ไม่กลัวไม่กลัว สวยเก่งไม่กลัว เออ เอาจริงๆนะ ยานหนึ่งอะมันต้องมีคนกล้าหาญแบบนี้แหละ แล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่ไง คือพี่กล้าหาญจัดอะพี่กล้าหาญหนัก เฮ้ย quest อะไรอะ เฮ้ย quest อะไรอะ เออเฮ้ย อ๋อพี่ต้องแบบโตขึ้นโตขึ้น อืม โอ้โตยากนะ เอาดีๆโตยากอะทุกคนเอาไปโตละโตยากเกินใครมีเทคนิคการโตขึ้นคะ เฮ้ย ทำไมวิ่งแบบนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย คือยังไงอะ พี่แจงมันหยุดแล้วมันอยู่ที่เดิมนะ แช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  ปัดเป่ามังกรพี่ปัดเป่าเอง ลูกเรือแบบพี่เนี่ยมีหน้าที่เหมาะที่สุดก็คือการปัดเป่าแล้วแหละ โอ้ว้าวว้าวว้าว เอ้ย เอ๊ะ ไม่
ไอ้ปางตายได้ไงอ่ะ
ทำไมพวกคุณไม่โหวตกันน่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ยิงมังกรอยู่อ่ะ
ไม่คือเอาจริงนะจังหวะที่ผมเห็นว่าตุยอ่ะ
เออ
มันมันตลกตรงไหนรู้ป่ะมังกรมันผงกหัวพอดีโป้งแล้วก็ล้มเลยคือผมก็แบบอ่ะมังกรมันฆ่าได้ด้วยเหรอ
ไม่น่าใช่ฉันว่ามันต้องมีคนปาดตอนที่พวกเรากำลังไอ้นี่กันอยู่
เอออาศัยจังหวะเหรอ
เฮ้ยผมตามมาทีหลัง
ผมมา
แล้วคุณไม่โหวตกัน
ผมมาทีหลังนะ
แจงปัดเป่ามังกรอยู่ แล้วอยู่ดีไอ้ปังก็ตาย
ฉันน่ะปัดเป่ามังกรคนแรกเลยเพราะฉันมาถึงคนแรกแล้วฉันน่าจะเป็นคนทำ
ใช่
quest เสร็จ
Oh my god ทัชชี่
ฉัน
อะไร
ว่าไงฮะ
น่ะนะ
มีสมี
ฉันน่ะเป็นนกอยู่
อ้าว
อ่ะโหวตทัชชี่เลยเป็นนกก่อน
ฮะ
ได้เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ย ทัชชี่แกมีข้อมูลสำคัญไหมข้อมูลสำคัญ
ผมมาเป็นนก แน่นอน สำคัญมากคือฉันน่ะเป็นนกเห็นทุกเหตุการณ์
ยังไงยังไง
ฉันกำลังบินไปตอนที่มังกรกำลังออกมาพอดีเว้ย
ครับผม
แต่ว่าฉันบินไปหาใครไม่เจอสักคน
เอ้า
ยังไงนะ
เสียเวลาเสียเวลาจริงเลย
จะโหวตแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดโอป้า
เอา
เมื่อกี้
อ่ะเนี่ยเนี่ยผมว่าคุณอ่ะฆาตกรละ
ไม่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 ผมคิดว่ามันมีมูลมากกว่านั้นตอนที่ปางตายไปเนี่ยคนที่อยู่ตรงนั้นมีแป้งมีใครอีก
มีจุ๊บแจงมีชาโม่
และมีใครอีก
ผมอยู่ข้างนอก
มีปาง
ผมเดินมาทีหลังสุดเลยอืม
แป้งจุ๊บแจงชาโม่พี่โม่เดินมาทีหลังพี่โม่เห็นจุ๊บแจงไหมก่อนหน้านั้น
ไม่แน่ใจว่าผมทำงานอย่างเดียว
อุ้ยเกือบแล้วโอปาจี
ไม่เกี่ยวนะคะ ผมไม่เกี่ยว
ไอ้เนี่ยเนี่ย
อุ้ยอุ้
เนี่ยฆาตกรมัน
แล้วแล้วตะกิดอยู่ก็ตะกิดก็อยู่ในกองนั้นด้วยปะ
ย
ไม่ผมเดินมันตามมาทีหลังมังกรตายแล้ว
ตอนนี้นะให้ทุกคนจับตามองจุ๊บแจงแอนพี่โม่เอ้ยแต่พี่โม่ไม่ต้องจับตามองเพราะว่าพี่โม่คือองครักษ์ฉัน
เฮ้ย
อุ้ย
คือ คือ คือยังไงล่ะแล้วนี่คือคือเจ๊แป้งก็คือบอกไว้เลยว่าตัวเองคือ เป็นสิ่งนั้นอะแล้วพี่แจงมันตามแปลกๆเพราะว่ามันจะฆ่า เลยดูรู้เลยว่ามันจะฆ่าพี่เจ๊แป้งเว้ย คือเห็นอะเห็นเลยดูรู้เลยว่าจะฆ่าแน่ๆกะจะแบบ พาออกทีละคนอะแต่เจ๊แป้งคือวิ่งเร็วมาก อืม พี่ทัศน์อยู่ตรงนี้ พี่รันพี่โม่ เจ๊แป้งไปดูสีเหลือง ปัดเป่ามังกร พี่ไม้ดูกล้อง นี่ค่ะพี่กิตตามพี่ไม้ค่ะ แต่พี่กิตคือเหลืองมากเอาจริงๆนะ แล้วพี่กิตตัวใหญ่มาก คือเอาจริงๆถ้าพี่แจงมาตอนเนี้ย แล้วแบบประหลาดอะ ยากพูดเลยว่ายาก เฮ้ย นักฆ่าหยุดเวลาแล้วไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เอ้า ไม่ทัน
ฉันว่ามันมีคนเห็นเหมือนฉันน่ะนะ
ไม่อะไรผมกี้
ว่าอย่างไร
ผมทำ quest ไปฆ่ามังกรช้ากว่าคนอื่นผมเลยไม่เห็น
อืม เมื่อกี
งงอะ คืออะไรเกิดอะไรขึ้น
้ ในหมู่พวกเราเนี่ยมันมีโจโจโจสตาร์อยู่หนึ่งคน
โจโจโจส่ตาร์
ใช ฉันอะฉันรู้ว่าไอ้คนที่หยุดเวลานั้นมันพยายามจะฆ่าฉันแต่มันได้ไปโดนองครักษ์ของฉันพอดี
โอ
ใช่มัน้ยืน
และ คนคนนั้นเนี่ยตอนที่เวลามันเดินจากไป
ใช
มันก็เถิบไป่ไกลมากเลยใช่ไหมทัชชี่
ใช่แล้วมันบลิงได้ด้วย
ใช
คนนั้นก็คือ
่
คนนั้นก็คือ
คนนั้นคือใครคะ พูดมาเลย
โซขาวสะอาด
ฮะฮะ
ว้าย พี่โซ
ไม่ไม่
ใช่เหรอ
ฮะ
จูบี้ครับผมจูบี้
ฮะ
จุ๊บแจงครับ
ไม่ใช่ผม
ใช่
จุ๊บแจง
ครับ ผมเปล่า
แล้ว
คุณแหลกหรือเปล่า ผมเปล่า
จุ๊บแจงครับ
ไม่
ครับ
คุณนั่งหลังผมเมื่อกี้ผมเห็นด้วยตาเนื้อของผมเลยว่ามันกระทืบมันกระทืบแบบพรึบ
ไม่ไม่ไม่ ใช่
รอวิว
เมื่อกี้ผม
ออกไปปรึบออกไปเลย
แจงจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงพี่ พี่อยากเป็นตัวตลกใช่ไหมล่ะ
อื้อฮือ
พี่ถึงทำแบบเนี้ย
อย่
ไม่และหลัง
คุณ
า
จากนั้นผมบอกเลย
พี่
ตายเลย
ว่าโซขาวสะอาดเขาเป็น
คุณนี่มันไม่รู้เรื่อง
ฮันนี่บีของผมเขาคือฮันนี่บ
คุณนี่มันไม่รู้เรื่องเลย
ี
วู้
จบ อาฮ่า
อ้าว จบเลย
วู้ฮู้
บอกเลยว่าตาดีเนี่ย ต้องยก เอ็ม วี พี ให้กับพี่ทัศน์นะ
มันเห็นได้ มันเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเห
แน่นอน
ที่ดูเหมือนมั่วๆนะแต่มีมูลเหตุนะ
รอวะ
ไม่ไม่ไม่
ที่เขาเนี่ยได้มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
จะบอกว่า
โอ้โห อ้าวแล้วพี่ชาโม่พี่ชาโม่เป็นฆาตกรเหรอเนี่ย
แป้ง แป้งมันฟุกมันใส่อัศวินใส่ผมแล้ว
ใช่
อ้าวแล้ว
พอมีคนไปปาดแป้งผมก็เด้งเลย
อ๋อ
อ้าว โอ้โฮ
แล้วฆาตกรฆ่าฆาตกร
โอ้โห ชาโม่
แล้วฆาตกรโดนโหวต
ฆาตกร
What?
โอ้โหผมบอกเลยว่า
โอ้โหแป้งเอ้ย
อะไรขนาดนั้น
พระราชานี่นะไม่ใช่เล่นนะคะผม